สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel นะครับสำหรับ EP นี้ปฏิทินจีนเงินล้านมาแล้วนะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 นะครับงวดที่ผ่านมา 03 เข้าตรงนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านได้ 503 ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเอาละครับมีหลายๆท่านติดตามแนวทางเลขซอง 100,000 นะครับของเซียนระยองนะครับของเซียนระยองนะครับก็ปล่อยชุด3ตัวออกมานะครับจริงๆก็ไม่ใช่ชุด3ตัวนะก็ต้องบอกว่าเป็นชุด6ตัวนะครับ6ตัวรางวัลที่1นะครับ950093นะครับส่วนชุด2ตัวซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับก็จะปล่อย 9395 นะครับก็ล่าสุดก็จะเป็น 939590 นะครับวิ่ง 9 กับ 3 อันนี้ก็เป็นเลขจากกลุ่ม VIP นะครับของเซียนระยองนะครับหรือว่าซอง 100,000 นะครับเอาละครับมาตามกันสำหรับ 7 กรกฎาคมขออภัยด้วยนะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับหวยเดือน 7 นะครับปฏิทินจีนเงินล้านนะครับปฏิทินจีนเงินล้านนี่ก็ปีที่แล้ว2ปีก่อนนี่นะครับต้องบอกว่า2ปีนะครับโอ้โหเดินดีมากๆนะครับเอาละครับงวดล่าสุดนะครับ503ก็มีเข้าเหมือนกันนะครับรวมถึงในชุดข้ามงวดนะครับก็อาจจะมีหลายๆท่านได้89ด้วยเพราะว่าตีลังกาเลข9เลข6เป็นเลข6เป็นเลข9นะครับอาจจะได้89ตรงๆด้วยก็ถือว่าเข้าข้ามงวดด้วยนะครับก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าจากการวิเคราะห์ของเชฟก็ให้ตีลังกาอยู่แล้วนะครับ8998นะครับเอาละครับถ้าจะตามต่อนะครับ16 กรกฎาคมนะครับตัวเลขก็416 419 418 618 918นะครับก็จะมี41 46 49 48 61 68 98 91 81นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับปฏิทินจีนเงินล้านนะครับหลายๆท่านนี่ปีที่แล้วนะครับได้รับโชคกันติดๆ 4-5 งวดก็มีนะครับนะบางทีก็เว้นไปงวดหนึ่งแล้วก็เข้าติดต่อกัน3งวด4งวดนะครับปีที่แล้วจนได้ชื่อว่าปฏิทินจีนเงินล้านเลยทีเดียวนะครับเอาละครับมาดูงวดของข้ามงวดนะครับข้ามงวดนะเพราะว่าจริงๆงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าข้ามงวดด้วยนะครับสำหรับ89นะครับ1 สิงหาคมนะครับตัวเลขของปฏิทินจีนเงินล้านนะครับในชุดข้ามงวดก็จะเป็น75เนี่ยนะครับ7560ไหม60หรือ68นะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ 560 หรือ 7568 นะครับ แต่ก็ อาจจะระวังเลข 6 เป็นเลข 9 นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็น 7560 7590 นะครับ 7568 7598 นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะแนวทางตัวเลขนะครับเอาแต่ถ้าให้จับคู่นะครับ ให้จับคู่นะครับ ก็อาจจะหลายคู่หน่อยนะครับ เพราะว่า นะครับอาจจะมีทั้งเลข 9 เลข 8 ตีลังกาด้วย แล้วก็เลข 0 และก็เลข 8 นะ ถ้าให้เชฟจับคู่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือแกะออกมาก่อนนะครับ ว่าทั้งหมดความน่าจะเป็นก็คือ 765 795 758 760 790 568 560 590 768 798 598 570 นะครับ อันนี้คือชุด 3 ตัวนะครับ ก็เน้นไปชุด 2 ตัวนะครับ 75 78 76 79 70 60 65 68 80 85 98 95 นะครับ 90 นะครับ แต่ถ้าถามใจนะครับชุดเด่นๆเลยนะครับ เชฟก็มองว่า 795 570 970 605 เป็นชุดที่ ถือว่าน่าสนใจสำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ก็มีให้4หางนะครับ เน้นๆนะครับในช่วงท้ายไปดูหวยซองกันหน่อยนะครับ แนวทางจากเพจจริงแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ แอดหนุ่มสุพรรณงวดนี้เด่น6รอง7เด่น6กับ7นะครับ มีจับคู่ที่ 69 60 61 79 70 71 นะครับ อันนี้ก็คือ หวยซองของแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะหลุดมา น่าจะ 2-3 งวดนะครับสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ อ้าวก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ จะกลับมาให้โชคหรือเปล่านะครับสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ มาดูกันที่ปริศนานะครับ ปริศนาชุดนี้งวดที่แล้วถ้าใครได้ตามก็จะเห็นได้ว่า เข้าตรงนะครับ503 ตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็ดไข่5ฟองเน่าเสีย3ฟองนะครับ ก็503นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่จับชุดมานี่ก็จะมี503อยู่ด้วยนะครับ ก็เด่น8รอง3นะครับงวดที่แล้ว นะครับงวดนี้มาใหม่นะครับ ให้คำว่าช้าง3เชือกนะครับเนี่ยนะครับช้าง3เชือกนะครับ ก็เด่น9รอง3นะครับ เด่น9รอง3ถ้าดูจากตัวเลขนะครับ937นะครับ438นะก็จะมี ไม่มีศูนย์นะไม่มีศูนย์นะครับงวดนี้ช้าง3เชือกนะครับ937 438มี96 9669 3883 3773 4334นะครับ 9339 นะครับถ้าจะดูจากการ เรียงตัวเลขนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าจะจับเป็นชุด3ตัวนี้ก็ นะครับถ้าเมื่อกี้ก็จะไปตรงกับเลขของ ปฏิทินจีนเงินล้านที่ชุด98ชุด68ชุด78อันนี้ตรงนะครับ ชุด98ชุด78ชุด67นะอันนี้ตรงนะครับ อันนี้ตรงกับปฏิทินจีนเงินล้านนะครับ เอาละครับในช่วงท้ายไปดู10เลขดังโอเคลอตเตอรี่กันนะครับ10เลขดังโอเคลอตเตอรี่นะครับจะมีตัวเลขชุดไหน นะครับรวมถึงในช่วงท้ายนะครับก็จะเป็น แนวทางตัวเลขเด่นที่โอเคลอตเตอรี่นะครับให้ มาสำหรับ เรื่องราวของตัวเลขมงคลตัวเลขเด่นตัวเลขหน้าตามนะครับ10เลขดังนะครับ28 72 95 97 67 38 52 29 20 05นะครับอันนี้คือ10เลขดังนะครับ ที่ขายดีนะครับของโอเคลอตเตอรี่ทำเอาไว้นะครับ แล้วก็มีเลขชนนะครับเลขชน3สำนักพิมพ์นะ034นะครับในช่วงท้ายไปดูเลขของลาภลอยหมาสีหมอกอาจารย์ไก่แล้วก็เลขเด่นที่น่าตามนะครับอย่าง39 ปีครบรอบวันมรณภาพหลวงปู่แหวนนะครับ มรณภาพ2 กรกฎาคม 2528 อายุ97นะครับ อายุ97นะครับแล้วก็จะมี78 พรรษานะครับ78 พรรษาแล้วก็ เลขในหลวงร10นะครับ เลขมงคลวันคล้ายวันเกิดเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ เลขคล้ายวันเกิดพระองค์เจ้าสมสวลีนะครับ29 ปีวันสวรรคตสมเด็จย่านะครับ18 กรกฎาคม 2538 พระชนมายุ94นะครับ วันอาสาฬหะปีนี้ตรงกับวันที่20นะครับวันเข้าพรรษาตรง21นะครับ นะเลขเอาให้รวยนะครับเด่น3นะครับวันนี้ เลขทูปปูเรียงเบอร์369นะครับเลขเด่นประจำวันอังคาร4กับ3นะครับ อันนี้ก็ฝากแนวทางเอาไว้นะครับ